แดนอ้อนเชิงน้อยใจ แพตตี้รีบหยอดกลับ แฟนๆมโนไม่เชื่อ ใครหยิบมือถือมาเล่น สำลักความหวานแดนโพสต์อ้อนเชิงน้อยใจผ่านสื่อ ด้านแพตตี้รีบโผล่คอมเมนต์หยอดกลับอย่างรวดเร็ว ทำแฟนคลับมโนไม่เชื่อ ถามหาใครหยิบมือถือแพตตี้มาเล่น ตั้งแต่จับมือผ่านมรสุมข่าวเมาส์คู่รักเลิกกันกับคู่รักมาราธอน แดนวรเวชและสาวแพตตี้อังสุมาลิน ก็ขยันผลัดกันสาดความหวานแบบถี่ยิบ ไม่เกรงใจคนโสด แถมเมื่อไม่นานมานี้ยังปล่อยรูปคู่ในรอบ 6 เดือน หลังจากที่ไม่ได้โพสต์มานานมาก สยบข่าวรักร้าวแบบที่ไม่ต้องออกมาพูดให้เมื่อยปาก ล่าสุดหนุ่มแดนโพสต์ภาพที่กำลังนอนเล่นอยู่บนเตียง พร้อมข้อความอ้อนๆเชิงน้อยใจ ถ้าอยากให้คนอื่นยิ้มให้เรา เราก็แค่ต้องยิ้มให้เขาก่อน ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้รอยยิ้มส่งคืนกลับมา แต่อย่างน้อย วันนี้เราก็ได้ยิ้มให้กับตัวเองแล้ว ด้านหวานใจสาวแพตตี้อังสุมาลินไม่พลาดหยอดคำหวานแฟนหนุ่มกลับ ที่ขอเตือนไว้เลยคนโสดต้องทำใจกันดีๆว่า ไม่ให้รอยยิ้มแต่ให้ใจแทนได้มิ พร้อมกับรูปอีโมจิรูปยิ้มตาเป็นหัวใจ เล่นเอาบรรดาแฟนคลับถึงกับเมาในความรักเข้ามาคอมเมนต์แซวกันแบบรัวๆว่าจีบกันกลางไอจีอีกแล้วอ่ะขออนุญาตอิจฉาเล็กน้อยถึงปานกลาง อังอังอะเราต้องเก็บอาการนะคะลูก หยอดกันเก่ง โมเมนต์ที่รอคอย น่ารักพบคนคลั่งรักหนึ่งอัตรา และเอาเวลาจีบกันมาถ่ายคลิปใน YouTube ดีกว่าไหม หายไปครึ่งปีแล้วนะ คนดูเหงาจะแย่ แถมยังมีแฟนคลับมโน ไม่เชื่อสายตาถามกลับว่าใครหยิบมือถืออังอังมาเล่นฮือ ขอขอบคุณภาพ IG แดนวรเวชภาพและแหล่งข้อมูลข่าวข่าวสดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ